พี เอ็น เค สวัสดีค่ะ ฉัน ลำพึงแววกระโทก อยู่ บ้านดอนสง่างาม ตำบลแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำ เล็กๆน้อยๆวิ่งที่วิ่งทางบ้างหาเลี้ยงตัวเองครอบครัวพออยู่ได้เนาะตอนนั้นหลังจากนั้นแล้วก็เลิกลาอย่างอื่นทั้งหมดเนาะ ก็ไม่คิดจะทำอะไรแล้วคนนี้ตลาดเขาเปิดก็เลยอยากจะมาขายดอกไม้ก็ขายดีมากค่ะสองสามปีนี้ก็มีเงินเก็บ ประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ชนไปได้ประมาณสักสามปีกว่าก็รู้สึกว่าตัวเราไม่ดีแล้วสายตาก็ไม่ดีแล้วสมองก็ไปหมดแล้วขับรถยังขับได้อยู่แต่ขึ้นห้วยลงน้ำก็เลยสำนึกตัวเราว่าเอ๊ะเอาตายก็ตายไปเนาะคิดอย่างนี้ มีท่านประธานชาญชัยไปแนะนำแล้วก็รองโอแล้วก็ท่านประสิทธิ์ ประทับใจตรงแผนดิทำไมเราจะทำไม่ได้สมองมาคืนหมดวันนั้น <laughs> ไหว้ปู่แล้วก็ไปขอพรปู่เออรีบรีบกลับประธานไปส่งไวๆหน่อยจะรีบไป พลิกแพงให้ญาติพี่น้องบอกบุญต่อ แม่เริ่มทานดีแล้วแล้วแม่ก็ออกบอกบุญบอกต่อแล้วก็ชวนเราชวนทุกวันค่ะเออ พี เอ็น เค นี่ดีมากเลยไม่เคยที่ผ่านมาน่ะเราทำสิบบริษัทไม่เคยเห็นอย่างนี้ไปดูเอาเองนะ เขาก็เลยมั่นใจกันไปบอกต่อบอกต่อตลอดเลยอยู่จังหวัดไหนเขาก็บอกต่อ ตั้งแต่แม่เริ่มทำมาก็ประมาณสิบกว่าวันสิบห้าวันนะคะก็เจออุปสรรคโควิดตลอดเลยแม่ก็ยังไงก็ผ่านอุปสรรคให้ได้เพราะมาแล้วไม่เป็นอะไรเลยค่ะมาถึงนี่แล้ว ใช้เวลาประมาณรับเขาเข้าห้าเดือนเราก็รับผอสี่แสนกว่าบาทค่ะ พอหลังจาก ห้าเดือนนับขึ้นมาอีกประมาณทำงานได้ประมาณสิบเดือนแล้วฮะแต่ไม่เต็มหรอกมารับเอ่อเสื้อสีชมพูต่ออีกค่ะ ได้ได้มาล้านกว่าบาทค่ะแล้วก็พอรายได้ล้านกว่าบาทแล้วก็มาซื้อรถคุณใดอีกหนึ่งคัน เข้ามาบริษัท พี เอ็น เค Global เนาะ ก็มาฟังโครงการแล้วประทับใจประทับใจที่คฤหาสน์ท่านน่ะ มาเห็นแล้วโอ้ยไปนอนไม่หลับเลยค่ะ ดีใจมากเลยแล้วก็ ประทับใจสินค้าแล้วก็มีปุ๋ยด้วยค่ะ ขอบคุณท่านประธานรัชนีมหานิยม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้แม่สุขภาพดี แล้วก็ทำให้แม่ร่ำรวย แล้วก็มีเงิน แล้วก็แถมยังมีรถอีกค่ะ ได้มาเป็นขวัญน้ำใจ คือไม่เคยได้หยิบเงินล้านอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณบริษัท พี เอ็น เค Global เนาะ ที่ให้ชีวิตใหม่ ทำทุกวันไม่หวั่นไหว เดินไปข้างหน้ามีแต่เงินแต่ทอง ทำตามแนวทางท่านประธานใหญ่ ฝันที่วาดไว้ จะเป็นจริง ก็ขอขอบคุณ ท่าน ทุกๆคนที่ได้มาฟังคลิปนี้ก็ขอให้ท่าน เอาอันนี้ไปคิดนะคะ จะสำเร็จทุกๆคนทุกท่านเถิดเจ้าค่ะ